มาทำคุกกี้เนยสดกันหนึ่งเมนูสุดฮิตที่ปีใหม่ใครๆเขาก็ให้กันนะคะ
ช่วง
ก็คือคุกกี้เนยสดตอนเด็กๆเนี่ยก็คือชอบกินมากๆ เมื่อก่อนเนี่ยใครเป็นเหมือนบ้านแอนบ้างก็คือแบบว่าเวลาวันปีใหม่แบบเนี้ยก็คือเพื่อนหรือคนรู้จักป๊ากับแม่เนี่ยเขาก็จะยกกระเช้ามาให้ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีกล่องคุกกี้ที่แบบเป็นเป็นกระป๋องแดงกลมๆ แล้วมันก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า แบบ แล้วเราก็ชอบกินแบบอันที่มันเป็นเกลียวๆ เพราะมันอร่อยอยู่อันเดียวนึกออกปะแบบมันมีความนุ่มฟูเบาอะไรอย่างเงี้ยร้านนั้นก็คือจะหมดเร็วมากเพราะแย่งกับพี่กับน้องกิน แต่ตอนนี้ฉันไม่ต้องแย่งกับใครแล้วจ้ะ เพราะว่าฉันทำเองได้สูตรนี้คืออยากจะบอกว่าเป็นคุกกี้เนยสดที่หอมกรอบอร่อยมากๆนะคะ มันมีความฟู มีความกรอบแต่มันมันยังมีความเบาเบาฟูอะนึกออกปะแบบไม่ได้แบบแน่นเนื้อหนึบเนื้ออะไรอย่างนั้น แต่คือมีความแบบเบาฟูกินแล้วแบบกินแล้วเพลิน กินแล้วแบบเอาเข้าปากได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆ คุกกี้สูตรนี้ก็มีสอนในคลาสด้วยนะคะ ใครสนใจที่แบบเฮ้ย ปีใหม่ไม่รู้จะทำมาแจกอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยคุกกี้เนยสดอยากจะบอกว่าสูตรนี้เหมาะมากสำหรับการแจกปีใหม่ ให้เพื่อนให้ฝูงให้ญาติผู้ใหญ่ให้ใครหลาย ๆ คนได้หมดเลย แล้วฉันไม่ได้จ้อจี้นะจ๊ะว่าแบบเออขนมฉันอร่อยโดยที่แบบว่าไม่มีคำการันตี ฉันเอามาให้ดูจ้ะว่ามีคนบอกว่าอร่อยจริงๆ สนใจคลาสเรียนนะคะ สามารถทักได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ดี เอ็ม ช่องทางไหนก็ได้